สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสักคิ้วยังไงไม่ให้ผิวบวมไม่ให้ดูเข้มดูปลิงค่ะ การที่สักคิ้วแล้วผิวไม่บวมไม่ใหญ่ไม่ดูปลิง อันนี้พัดคิดว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของช่างเป็นสำคัญนะคะ ถ้าช่างมือเบาลงเข็มได้สม่ำเสมอ ผิวลูกค้าก็จะไม่บวม และลูกค้าก็จะไม่เจ็บด้วยค่ะ พัดสังเกตจากการสักคิ้วของตัวเองค่ะ ปัจจุบันนี้พัดสักคิ้วแล้วดูไม่ใหญ่ไม่ปลิง และคิ้วดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่ดูตื่นตัว น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ ปัจจุบันนี้สักเสร็จใหม่กับลอกแล้วดูไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เหมือนทรงคิ้วไม่ได้เล็กลง ไม่ได้หดตัวลงเหมือนสมัยก่อน สักวันแรกยังไงลอกหมดแล้วก็อย่างนั้นเลยค่ะ แต่เทคนิคการสักคิ้วในปัจจุบันนี้ก็พัฒนาขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งเครื่องสัก สีสัก ยาชา และอุปกรณ์หลายตัว ก็ช่วยให้การทำงานได้ดีและง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะค่ะ ยิ่งช่างคนไหนที่เรียนรู้เพิ่มเติม หาความรู้อยู่เสมอ ผลงานสักคิ้วก็ยิ่งออกมาดีค่ะ ยิ่งถ้ามีทุนในการเรียนรู้ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ เพราะการเรียนรู้ทุกอย่างก็ต้องใช้ทุนใช่ไหมคะ แต่ถึงทุนไม่เยอะไม่ได้เรียนเพิ่มเติมก็มีผลงานที่ออกมาดีได้ค่ะ ถ้าใจรักและหมั่นฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เช่นกันนะคะ สำหรับช่างพัดแล้วต้นทุนน้อยไม่ค่อยได้เรียนอะไรเพิ่มเติมสักเท่าไหร่ อาศัยแต่ประสบการณ์ในแต่ละวันค่ะ สรุปแล้วไม่ว่าจะเรียนรู้มาจากหลากหลายสถาบันแค่ไหนก็ไม่เท่าพัฒนาตัวเราด้วยการลงมือทำและด้วยใจรักในอาชีพนั้นๆค่ะ แต่ช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ก็ต้องฝึกทำใจให้ได้เป็นดีที่สุดค่ะ <laughs> ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ